สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง ความสำคัญของพ่อแม่ที่มีต่อ ลูกๆ และการป้องกันไม่ให้ลูกนั้นติดเกม ซึ่งอันนี้กลายเป็นปัญหา สากลในทั่วโลกที่ว่าเมื่อลูกของเรานั้น จะต้องเผชิญกับเทคโนโลยีและ เราจะต้องรู้เท่าทันเทคโนโลยีว่า มันมีผลกระทบเราต่อเราอย่างไรบ้างและท่าทีที่เราจะต้อง ดำเนินการดูแลและป้องกันลูกตัวเล็กๆของเราให้เกิดความ สันติสุขได้ ได้เข้าไปศึกษาจากเทปหลายเทปที่คุณหมอทั้งหลายได้ทำกันขึ้นมา ทั้งในและต่างประเทศที่สะท้อนให้เห็นว่าการที่จะป้องกันและดูแลลูกเรานั้นเราควรจะทำเช่นไรได้จะขอสรุปออกมาเป็นลักษณะดังกล่าวนี้นะคะรวมทั้งความรู้พื้นฐานที่มีอยู่ดั้งเดิมก็จะนำมาประกอบกันเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ดียิ่งขึ้น จากการที่ได้ศึกษามานั้นก็ได้บอกว่าการให้ความรักความเข้าใจแก่ลูกตั้งแต่เล็กนั้นเป็นการปูพื้นฐานที่สำคัญยิ่ง แก่เด็กต่อไปในอนาคต การปูพื้นฐานอันนี้ มันมีความสำคัญที่ว่า เพราะลูกเรานั้นจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ ของการเล่นเกม และถ้าเรารู้จักป้องกันมาตั้งแต่เล็ก มันก็จะเป็นภูมิคุ้มกันที่สำคัญที่สุด การป้องกันดีกว่าการที่จะมาแก้เพราะการแก้นั้น ยิ่งโตยิ่งแก้ลำบาก และดิฉันได้เสนอถึง วิธีการที่เราจะมีลูกที่มี ความ มีประสิทธิภาพ ทั้งสมองและร่างกายที่แข็งแรงนั้น พ่อแม่จะต้องทำอย่างไรบ้างคุณลองไปอ่านดู หรือไปศึกษาเพิ่มเติมจาก EP ก่อนๆที่ดิฉันได้เคยพูดถึง มันจะมีหัวข้ออยู่แล้วคุณไปเปิดดูได้นะคะทำอย่างไรที่เราจะมีลูกได้อย่าง มี ความสุขและ มีประสิทธิภาพที่ดี สำหรับคนที่มีลูกเล็ก ซึ่งเวลานี้ลูกศิษย์ดิฉันหลายคนก็กำลังมีลูกตัวเล็กๆและดิฉันก็เชื่อว่าลูกศิษย์เหล่านั้นจะสามารถเลี้ยงลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะว่าความรักที่เขามีต่อลูกนั้นมหาศาลมาก จากความรักกันนี้แหละที่จะทำให้ เป็นเกราะป้องกัน อย่างดีให้กับลูก เมื่อเขาได้เติบโตขึ้น ฉะนั้น ประการแรกสิ่งสำคัญที่พ่อแม่จะพึงทำได้ระหว่างเด็กเล็กๆที่จะ มี ความมั่นคงในชีวิตต่อไปก็คือเป็นเพื่อนเล่นที่ดีของลูก นอกเหนือจากความเอาใจใส่อย่างละเอียดละออแล้ว การเป็นเพื่อนดีของลูกนั้นเพื่อนเล่น เพราะว่าไม่มีใครเล่นกับลูกเราได้ดีเท่ากับเรา ลูกนั้นจะโหยหาความรักจากพ่อแม่เสมอ และ ถ้าเราสามารถจะเล่นกับเขาได้ในกิจกรรมต่างๆ สามารถจะกอดและก็บอกรักเขาได้ทุกวัน นั่นเป็นการปูพื้นฐานที่สำคัญที่สุด ในการที่ลูกของคุณนั้นจะเผชิญกับการแก้ปัญหาต่างๆบนโลกใบนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประการที่2 นอกจากการบอกรักและแสดงความรักต่อกันแล้วก็คือการมีกิจกรรมร่วมกันกับลูก ไม่ว่าจะเป็นการสันทนากันทางกลางแจ้งคือไปแคมปิ้งไป ทำอะไรต่ออะไรร่วมกันในที่ที่เป็นธรรมชาติ มีความอบอุ่น ในตัวเอง ทุกๆเย็นมีการเล่านิทานให้ลูกฟัง การอ่านหนังสือร่วมกันนั้น ก็จะมีความหมายอย่างมาก นี่ก็เคยเล่ากับหลายท่านให้ฟังว่าเวลาต้องการให้ลูกของท่านมีจินตนาการในการอ่านหนังสือ ก็จงเล่าไปสัก ครึ่งเรื่อง อีกครึ่งเรื่องนั้นเก็บเอาไว้ และวันต่อไปก็ถามลูกท่านว่ามันจบได้อย่างไร การที่เราจะขยักไอ้ตอนจบไว้ให้ลูกนั้นช่วยเล่า มันก็จะเป็นการสร้างสรรค์ความสามารถ ทางการคิดของลูกเราได้ ในนี่เป็นหนทางหนึ่ง นะ เพราะฉะนั้นการอ่านหนังสือเด็กที่รักหนังสือนั้นจะไม่ตกเป็นเหยื่อของเกมแน่นอนที่สุด เพราะว่าเขามีโลกของจินตนาการที่ลึกซึ้งแล้วก็สามารถจะสนุกสนานกับหนังสือได้ยิ่งกว่าเกม อันที่3สำหรับเด็กเล็กก็คือการมีส่วนร่วมในการทำงานบ้าน ปล่อยให้เขารับผิดชอบงานเล็กๆน้อยๆที่จะสามารถเกิดขึ้นได้ ให้มีความสร้างสรรค์ ในการทำงานในทุกๆอย่าง เขาจะมีความสุขในการทำ แล้วก็ มีคำพูดที่ เป็นกำลังใจให้กับเขา ไม่ว่าเขาจะกวาดบ้านล้างจาน หรืออะไรก็ตาม ทำให้เขารู้สึกว่าอันนี้เป็นหน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบ แล้วก็จะมีความภูมิใจในสิ่งที่เขาทำ ไม่ว่าจะก่อนนอนเราจะมีการนั่งสวดมนต์หรือทำสมาธิร่วมกัน นี่เป็นสิ่งที่ลูกคุณได้รับเป็นตัวอย่างที่ดีทั้งสิ้น และประการสุดท้าย จงอย่าหยิบยื่นมือถือให้กับลูกคุณก่อนที่ลูกนั้นจะอายุ 2-4 ขวบ เพราะนี่จะเป็นการหยิบยื่น ความลำบากให้แก่ ตัวคุณเองและลูกคุณในอนาคต หรือถ้าหากว่า จะให้เขาหยิบสักเป็นเวลานาที2นาที เพื่อเขารู้ว่ามันเป็นอย่างไร ขณะที่คุณอยู่ร่วมด้วยนั้นก็ไม่เป็นไร เพราะไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าหวาดน่ากลัวอะไรทั้งสิ้น แต่ให้รู้ว่าไม่ใช่ปล่อยให้เขา เล่นกับไอ้มือถือของคุณโดยที่คุณไม่รับรู้ หรือ ทิ้งไว้โดยที่ไม่เคยเข้าใจในเทปที่เราดิฉันได้รับฟังมา เด็ก2ขวบนั้นสามารถจะเปิดมือถือของพ่อแม่ได้ เพราะเขาจำรหัสได้ อันนี้เป็นความอัศจรรย์ใจเกี่ยวกับไอ้อัจฉริยะน้อยๆของเด็ก ฉะนั้นจงอย่าชะล่าใจว่าคุณปิดมือถือแล้วคุณ ไม่มีรหัสส่วนตัวแล้ว จะไม่มีคนจำได้ 2ขวบยังจำได้เลยนะคะ ฉะนั้นการปูพื้นความรักความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าใจ ความอบอ้อมอารี โอบกอดของคุณที่มีต่อลูกนั้น เป็นเกราะป้องกัน ที่สำคัญที่สุด ที่จะไม่ให้ลูกของคุณนั้น เข้าไปสู่วงจรอนุบาตนั่นก็คือการเป็นเหยื่อของเกม เพราะว่าถ้าเรามาแก้เมื่อปลายเหตุแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ยากเย็นและ มันเป็นสิ่งที่ หลายวงการจะต้องเข้าร่วมมือมาช่วยคุณ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือยาที่เด็กจะต้องได้รับ รวมทั้งหายนะแก่สังคมโดยรวมอีกด้วย นี่คือเด็กเล็กที่เราสามารถจะ ป้องกันได้ และก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าเราจะควรจะทำอย่างไร ฉะนั้น ความรัก ความเข้าใจต่อลูกเล็กๆนั้นเป็นการปูพื้นฐานที่สำคัญที่สุด แต่เมื่อลูกนั้นเป็นวัยรุ่นจะเกิดอะไรขึ้น เด็กที่จะมีความเป็นตัวของตัวเองได้สูงขึ้นกว่าเดิม เขาจะมีโลกของตัวเอง มีเพื่อน มีสังคมที่เขาจะต้องอยู่ ข้อหนึ่งก็คือ เวลาที่ให้กับลูกนั้น จะยิ่งจำเป็นเข้าไปใหญ่ ไม่ใช่ว่า เมื่อลูกมี เป็นความตัวเองสูงขึ้น พ่อแม่สามารถที่จะทิ้งลูกได้แล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่ตามลำพัง แต่หาก พ่อแม่จะต้องใช้เวลา ทำความเข้าใจ ในการเติบโตเขายิ่งมากขึ้น ยิ่งสำคัญ เพราะว่ากิจกรรมการ แบ่งปันเวลาซึ่งกันและกันนั้น ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญมาก และ จากการที่ได้สำรวจมา ไม่ว่าเด็กนั้น จะเติบโตเพียงไร ความรักที่เขาต้องการจากพ่อแม่นั้นเหมือนเดิม หากเขาไปโรงเรียนแล้วกลับมาบ้านพ่อแม่ก็ หงุดหงิดมาจากการทำงานที่เหนื่อยยาก และยังต้องมาแสดงอารมณ์กับลูก ซึ่งคอยรับความรักจากพ่อแม่แล้วเนี่ย มันจะเป็นหายนะของครอบครัวไปในที่สุด ฉะนั้น ได้มีผู้รู้นะที่ได้เสนอความคิดที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือ การเล่นเกมระหว่างครอบครัว เล่นเกมเพื่อจะให้เอาชนะเกม นะ การเล่นเกมวันนี้มันจะเป็นเกมที่แตกต่างไปจากเกมที่ใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ แต่เป็นบอร์ดเกมที่ทุกคนจะร่วมเล่นกันได้ เช่นพ่อแม่ลูก2คน3คนมานั่งร่วมเล่นกันได้ อาทิ เกมต่อรถไฟ ซึ่งเกมต่อรถไฟนี้เป็นเกมที่สอนให้เห็นว่าการเติบโต การวางแผน การรู้จักการตัดสินใจ การเป็นผู้นำ นะ สิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะช่วยให้การเล่นเหล่านี้จะช่วยเรารู้จักว่าโลกที่เป็นจริงนั้นเป็นเช่นไร การที่เราจะ เล่นในเกมอันนี้เราควรจะเผยความลับแค่ไหน กับคนอื่น นี่คือวิธีการที่เราจะต้องป้องกันผลประโยชน์ตัวเราเอง ถือว่าในโลกของความเป็นจริงมันจะไม่สวยงามนักแต่เป็นโลกที่เราต้องเผชิญ และให้รู้ด้วยว่าไม่มีอะไรในโลกของความเป็นจริงที่เราจะต้องได้อะไรไปสักทุกอย่างตามที่เราต้องการ ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรคุณต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่คุณได้ตัดสินใจไป ขบวนการ การ เล่น และก็ขบวนการการอยู่ร่วมกันของพ่อแม่ลูก เป็นการวางรากที่สำคัญที่สุดของครอบครัว เพราะเวลาที่เด็กเล่นเกมสิ่งที่น่าสยดสยองตามมาถ้าไม่มีใครดูแลก็คือ เด็กที่ออกจากบ้านไปโรงเรียนแต่กลับเข้าไปในห้องเกม และไม่มีวันเวลาสำหรับเขา เขาจะอยู่ที่นั่นและหลายครั้งที่เราได้ยินความหายนะที่เกิดขึ้นคือ เด็กเล่นเกมจนกระทั่งฟุบไปกับโต๊ะแล้วก็อาจจะสิ้นชีวิตไป หรือว่าเมื่อเล่นเกมแล้วความรุนแรงของเกมที่ปรากฏนั้นเขาได้ออกมา ทำความเลวร้ายให้กับสังคมคือยก อาวุธต่างๆแล้วก็เข่นฆ่าผู้อื่นในสังคมอย่างที่เราได้ยินกัน ทั่วๆไปบนโลกใบนี้ ฉะนั้นการป้องกันไว้ดีกว่าแก้ พ่อแม่จะต้อง รักลูกและความรักนี่ไม่ใช่สะท้อนมาจากการบังคับขู่เข็น แต่สะท้อนมาจากความเข้าใจ ที่พ่อแม่จะพึงมีต่อลูก ความโอบกอดให้ความรักความสัมพันธ์ แสดงให้ถึงความรู้สึกว่าเขาสำคัญเพียงไร และ พ่อแม่นั้นเป็นเพื่อนที่ดีสุดในโลกของเขา ไม่ใช่ว่าเมื่อเขาไปโรงเรียนและเพื่อนพูดภาษาเดียวกันกับเขา ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของเพื่อน อันนี้ถ้าคุณสอนลูกคุณได้ว่าเพื่อนนั้นเพื่อนที่ดีคือกัลยาณมิตร แต่เพื่อนที่ นำมาสู่โลกของความ ลำบากโลกของความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนั้น หาใช่เป็นกัลยาณมิตรไม่ ฉะนั้นโลกของเพื่อนการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมจึงกลายเป็นเรื่องที่ คนทุกคนจะต้องเรียนรู้และเข้าใจว่าเราจะอยู่ กับโลกใบนี้อย่างไรต่อไป อันนี้จะโยงมาสู่หัวข้อที่2ซึ่งดิฉันจะพูดต่อไปในอนาคตนั่นก็คือว่า แทนที่เราจะต้อง รู้จัก ที่จะอยู่ในสังคม ที่จอมปลอมหรือว่าเพื่อนที่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของเด็ก เราแต่ละคนนั้นจะต้องหันกลับมาดูตัวเองให้ชัดเจนซะก่อน เมื่อ เราเข้าใจตัวเองได้ชัดเจนแล้วเราจึงสามารถจะเลือก ว่า ชีวิตแบบไหนที่เราต้องการเพื่อนแบบไหนที่เราต้องการ ไม่ใช่เป็นการตีตรามาตั้งแต่เกิดว่าคุณจะต้องเป็นหมอคุณจะต้องเป็นนู่นเป็นนี่ตามที่พ่อแม่ต้องการให้เป็น ฉะนั้นการเปิดช่องว่างไว้ให้กับลูกนั้นจึงสำคัญอย่างมาก และ ประเด็นที่3ที่เราจะพูดกันต่อไปหลังจากนี้ก็คือ เราจะต้องเข้าใจระหว่างโลกที่ปรากฏและโลกที่เป็นจริง ฉะนั้นเวลาที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ มันจะทำให้เราเกิดความเข้าใจและวิเคราะห์ว่า โลกที่เรากำลังอยู่นั้นเป็นเช่นไร และเราควรจะเผชิญกับมันอย่างไรต่อไป การรู้จักวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์นี้เป็น หัวใจที่สำคัญยิ่งในการที่นำเราไปสู่การไม่ตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์ไม่ตกเป็นเหยื่อของเครื่องมือ หรือ เทคโนโลยีที่กำเข้ามามีบทบาทต่อเราอย่างมากมาย นะคะ วันนี้จึงเอาแค่นี้ก่อนดิฉันยินดีที่จะตอบคำถามถ้าคุณเขียนคำถามมา ตอนท้ายรายการหรือว่าอะไรก็ตามเพื่อที่ว่าเราจะได้นำมาสู่ในการ วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันต่อไป สวัสดีค่ะ